สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 1 สิงหาคมปี 67 นะครับ ก็วันนี้ก็หลังหวยออกนะครับเนาะ รัฐบาลไทย ศึกใหญ่ศึกเงินแสนผ่านไปนะครับ ใครถูกหวยรวยเงินดีใจด้วยนะครับเนาะ ผลรางวัลประกาศออกมานะครับเนาะ รางวัลที่ 1 สามตัวท้ายรางวัลที่ 1 นะครับเนาะ เขาเรียกสามตัวท้ายและสามตัวหน้าดี เอาเป็นว่าเลขสามตัวนะครับเนาะ 041 นะครับ รัฐบาลไทยออก 041 สามตัวบน สองตัวล่างก็ 41 นะครับ 041 สองตัว 41 นะครับ ไม่ใช่สองตัวล่างนะครับเนาะ พูดผิด สองตัวล่างก็คือ 46 นะครับ 4 เดินดีมากนะครับเนาะ เลขหกตัวมี 40 70 41 นะครับ 4 เดินดีมาก บ่าวสารคามไม่ถูกนะครับ บ่าวสารคามไม่ถูกเลย บ่าวสารคามชอบ 9 มากนะครับเนาะ ชอบ 9 มาก เน้นเน้นเลย 9 เด่น 9 เด่น 7 เด่น 9 รอง 7 จับคู่ 95 96 97 71 70 71 81 นะครับ แล้วก็กันที่ 80 กับ 91 แนวทางเขาออก 041 นะครับ โอ้โห เน้น 95 96 เน้น 95 97 นะครับ เน้นหนัก 97 เม็ดเดียวนะครับ กัน 91 อุตส่าห์มากัน 91 71 81 ไว้นะครับเนาะ ดักไว้หมดแล้ว พี่เขาไปออก 41 นะครับ เสียดายมากนะครับเนาะ เสียดายมาก เหมือนงวดที่แล้วเป๊ะเลยนะครับเนาะ งวดที่แล้วชอบอะไรจำไม่ได้ ก็กันไว้ 43 73 83 93 นะครับ กันไว้ แต่พี่เขาออก 63 นะครับเนาะ แน่นอนมากเลย ไม่เข้านะครับเนาะ ไม่เข้า งวดที่แล้ว ก็สู้ต่อไปนะครับเนาะ สู้ต่อไป จะหลบได้อีกนานแค่ไหน ที่เสียดายที่สุดก็คือเลขสามตัวหน้านะครับเนาะ เลขสามตัวหน้าและสามตัวท้าย ที่ออก สามตัวหน้านะครับเนาะ เลขสามตัวหน้า 408 ครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 579 นะครับ 579 ไปออกอยู่ข้าง ไปหลบอยู่ข้างหน้านะครับเนาะ เสียดายจริง ไม่แน่จริงครับเนาะ แน่จริงบ่ออกสามตัวท้าย รัฐบาลไทยนะครับเนาะ ถ้าแน่จริง ไม่แน่จริงนะครับเนาะ ก็ไม่เป็นไรครับ ใครถูกดีใจด้วยนะครับเนาะ ใครถูก ใครไม่ถูกก็เป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมนะครับ ก็มาดูที่เซียนทวีนะครับ เลขตารางแม่นมากครับเนาะ 901456 เลขตารางก็เข้า 410 41 3 ตัวแตกเลยครับเนาะ เลขตาราง ล่างก็ 46 ก็มาทั้งบนทั้งล่างนะครับ เลขตาราง แต่เสียดายนะครับ เซียนทวีจับคู่แล้ว คัดตัวเด่นมาให้ไม่ถูกนะครับ แต่ผมคาดว่าชุดเต็มไม่น่ารอดนะครับ ไม่รอดแน่นอน เพราะเซียนทวีชุดเต็มประมาณ 14-15 คู่ แกเคยพูดให้ฟัง แกได้ทุกงวดครับ งวดนี้ผมว่าไม่รอดแน่นอน เผลอๆ ได้สามตัวแตกด้วยนะครับเนาะ เผลอๆ เดี๋ยวไม่เชื่อลองคอยถามแกดูนะครับเนาะ แน่นอนมาก เรามาที่พี่ชายใจดีนะครับ พี่ชายใจดี บนนะครับ วิ่ง 1 รอง 4 นะครับ เลขวิ่งกอดคอกันมาเต็มๆ นะครับ เสียดายนะ เสียดายแทนแกมากนะครับเนาะ พี่ชายใจดี แกจับคู่ให้ 51 61 54 64 นะครับ เน้นเลย 51 61 พี่เขาไม่ยอมจับ 14 มาให้นะครับเนาะ เสียดายมาก แต่พี่ชายใจดีได้แน่นอน เพราะว่าแกวิ่งประจำ แกกระเป๋าหนักนะครับเนาะ แกวิ่ง 1 รอง 4 เผลอๆ แกได้ทั้งสองตัวนะครับเนาะ แล้วก็มาที่ล่างนะครับ ล่างแกวิ่ง 2 รอง 0 ล่างไม่เข้านะครับเนาะ ล่างที่วิ่งไม่เข้า แกจับคู่ให้ 27 07 29 09 นะครับ ไม่เข้านะ แต่เสียดายบนแทนแกนะครับเนาะ เสียดายมาก งวดที่แล้วแกเข้า 363 เต็มๆ ครับเนาะ ตัวเน้นเลย ฟันไปหลายแสนนะครับเนาะ งวดที่แล้ว แล้วก็มาที่เลขไม่น่าลงทุนนะครับ ของพี่ชายใจดี งวดนี้พลาดนะครับเนาะ พลาด ปีนี้พลาดงวดที่ 3 นะครับเนาะ งวดที่ 3 นะครับ งวดที่ 3 แกให้ 41 มาคู่หนึ่งเต็มๆ นะครับเนาะ แนวทางเขาออก 041 แกให้ 15 คู่ ไปกลับก็ 30 นะครับ งวดนี้เอาไม่อยู่นะครับ งวดนี้ แต่ชุดล่างเอาอยู่นะครับ ชุดล่าง ชุดล่าง 8 คู่ ไปกลับก็ 16 แนวทางเขาออก 46 ไม่มี 46 สักคู่นะครับเนาะ 6 มี 69 96 คู่เดียวนะครับ 6 ของพี่ชายใจดีนะครับเนาะ ก็มาที่เซียนเลขบนนะครับ เซียนเลขบนให้วิ่ง 9 รอง 1 เลขวิ่งทำงานนะครับเนาะ แต่เสียดายจับคู่ไม่เข้านะครับเนาะ เสียดายแทนแกมาก วิ่ง 9 รอง 1 แกจับคู่ให้ 97 90 91 นะครับเนาะ แล้วก็ 93 96 95 แกเด่น 9 มากเลย แล้วส่วน 1 มี 14 15 17 นะครับ แกบอกว่า 4 ไม่เด่น แกไม่จับให้ครับเนาะ แก 14 16 17 แนวทางเขาออก 14 นะครับ เสียดายแทนแกมาก เสียดายมากครับเนาะ แต่เลขวิ่งทำงานนะครับ เลขวิ่งทำงานเดินดีครับเนาะ เลขวิ่ง แล้วก็มาที่เซียนใจดีนะครับ เซียนใจดีวิ่งบนล่างนะครับ วิ่ง 1 รอง 6 วิ่ง 1 รอง 6 เลขวิ่งเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ เลขวิ่ง 1 ก็เป็นหลักหน่วยบนนะครับเนาะ 1 6 ก็เป็นหลักหน่วยล่างนะครับ มาบนตัวหนึ่ง มาล่างตัวหนึ่งครับเนาะ แต่เสียดายจับคู่ไม่เข้านะครับ จับคู่ 16 17 18 19 นะครับ เน้นที่ 17 เลย เสียดายครับเนาะ อุตส่าห์จับเลขวิ่งกอดคอกันมาซะอย่างดี เสียดายแทนแกนะครับเนาะ ส่วนล่างก็ 64 46 นะครับเนาะ ไม่มี แกจับคู่ให้ 60 67 68 69 เป็นเรื่องเฉียดมากๆครับเนาะ เสียดายแทนแก เฉียดมากๆ อุตส่าห์หลัก 6 มี 60 67 68 69 ไม่มี 64 นะครับ เสียดายแทนแกมากนะครับเนาะ 1 ก็เหมือนกันนะครับ ไม่มี 14 เลย เสียดายมากนะครับเนาะ เสียดายแทนแก แล้วก็ส่วนของ FC ใจดีก็ไม่เข้านะครับเนาะ FC ใจดีวิ่ง 5 ตัวเดียว จับคู่ให้ 85 95 05 15 แนวทางเข้าออก 1441 นะครับ เกินไปแต้มหนึ่งครับเนาะ เสียดายแทน FC ใจดีมาก ไม่เป็นไรครับ แนวทางมีเข้ามีหลุด แกเข้ามาสองงวดติดครับเนาะ เลขวิ่งครับเนาะ ทำงานมาสองงวดติด งวดนี้หลุดไปนะครับเนาะ แกให้ 5 แนวทางเข้าออก 141 ล่าง บน 6446 ออกฟันหลอแกนะครับเนาะ แกอยู่ตรงกลางพอดีเลย ก็เสียดายแทนนะครับเนาะ ก็ไม่เป็นไรครับ งวดหน้าว่ากันใหม่ครับเนาะ ใครถูกดีใจด้วยนะครับเนาะ ใครถูกหวยรวยเงินงวดนี้ ส่วนบ่าวสารคามไม่ถูกนะครับ ไม่ถูก ไปตามแก้มือที่รัฐที่ฮานอยดูครับเนาะ จะเป็นยังไง จะแก้มือได้ไหม จะเอาคืนได้ไหม หรือจะตอกย้ำซ้ำเติม ก็ลุ้นไปด้วยกันนะครับเนาะ ก็ใครถูกดีใจด้วยนะครับเนาะ ดีใจด้วย ใครไม่ถูกก็เป็นกำลังใจให้เหมือนเดิม ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ก็สวัสดีครับ